ไปครั้งแรกก็เส้นหนึ่งนะ ครั้งที่สองก็ขยับเส้นสองนะคะขยับไปเลย เหมือนกันกับนวดไทยนั่นแหละ ให้เราจำเหมือนเราได้ทบทวนนะ ต่อไปรอบสามก็เส้นสามเด้อ ต่อไป ขาต่อไปนะคะกดเหมือนเดิม ใต้เข่านะคะ
ไม่เห็นไม่เห็นน้ำตาล
อีก3วันถ้าใครพร้อมอยากทำงานนะ
นะ เห็นน้ำตาลเบียร์
ก็ติวเข้มนะ3วันเผื่อไอเนี่ย วันนี้ถ้าเราซ้อมนวดเท้าใช่ไหมถ้าสลับเนี่ยสลับกันเสร็จ ถ้า อีกสักรอบนึงใครจะสลับหรือว่าแยกกลุ่มกันฝึกนวดเท้าก็ได้อีกคนนึงจะนวดไทยก็ได้ เดี๋ยวจะได้แบ่งพื้นที่กัน อีก3วัน อ่ะต่อไปนะปั่นเท้าทีเนี้ย ตรงตาตุ่มก่อน1 2 3 4 5แล้วก็ปั่นขึ้นมา1ปั่นขึ้นปั่นลง2หัดฝึก ไม่งั้นปั่นกูก็ปั่นอยู่นั่นแหละไม่มีจังหวะ3 4 5นะจบแล้วก็มาปั่นให้อีกนะ การปั่นเพื่ออะไรเราจะเช็คข้อเท้าถ้าคนที่เขามีปัญหานะปั่นเขาจะปั่นไม่ได้เลยแล้วก็จะมีอาการเจ็บ
ตาลก็เบียร์เลย
ก็จับนะทีนี้ ทุกครั้งเราจะเริ่มนวดฝั่งซ้ายนะทีนี้เราแตะยาหม่องก่อนเราแตะยาหม่องก่อนนะ ทายาหม่องตามซอกตามอะไรนะ
ไม่เห็น พี่ไม่เห็นเลยไม่เห็น
ทายาหม่องตามซอกนิ้วซอกอะไรแล้วก็ใต้ข้อพับที่มันมีพวกเส้นเลือดจุดศูนย์รวมของเส้นเลือดพวกนี้ ให้น้ำมันมันให้ยาหม่องมันซึมเข้าผิว ลูกค้าจะได้ผ่อนคลายเนาะ พอเราทำเสร็จนะเราปิดผ้านะคะ ปิดผ้าไว้แล้วทีนี้เราก็มาแตะยาหม่องแล้วก็น้ำมันขาขวานะคะ เราทำแล้วเราทำปิดผ้าเอาไว้เพราะว่า อีก20นาทีเราจะกลับมานวดอีกครั้งนะคะ ก็คือ ถ้าสเต็ป1ชั่วโมงใช่ไหมขาข้างละ20นาทีเป็น40ใช่ไหม40แขนสองข้าง45 45หัวประมาณ 5-6 นาทีลูกค้าจะสบายแล้วก็มานั่งถ้านั่งอีกก็พอดีแหละ60นาทีใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนะ พอเราทายาหมองทาอะไรเสร็จเรียบร้อย ปิดผ้าอีกผืนหนึ่งแต่บังเอิญไม่มีผืนเดียวนะอะไร อ่ะทีเนี้ย เริ่มทาน้ำมันแล้วก็ใครที่เรียนนวดน้ำมันไปแล้วเราก็จะเริ่มด้วยวิธีเอเวอร์ลาดเนาะ แต่น้ำมันผสมยาหม่องก็ได้นะคะ ปั๊บ เอเวอร์ลาดยาวๆขึ้นไปช้าๆไม่ต้องรีบ รูดมานะ
ถ้วยนั้นก็ได้นะสีส้มอ่ะ
สองยาวๆเลยรูดมา
ของน้องบินด้วย เพราะว่าที่ไปเท
โอบเนื้อลูกค้ามาสาม ให้เขารู้สึกสบายฟินตั้งแต่เราเอวลาดครั้งแรกเลยนะคะว่าอู้หมอคนนี้ถ้าจะนวดดีว่ะใช่ไหมตั้งแต่รูปขากูว่ารู้สึกฟินแล้วใช่ไหมให้เขารู้สึกอย่างนี้เลย
คารักทางเหรอ
พอเสร็จปั๊บก็ FB ยาวขึ้นไปเลย FB ไม่ใช่เอามือลูบนิ้วโป้งเราก็เขี่ยไปตามเส้นด้วยนะสอง ลีลานุ่มนวลแต่ว่ามือหนักแน่นนะก็ไปตามเส้นลูกค้านะ คลึงไปเลยต้นขาแล้วก็พวกเข่าพวกนี้นะ
ต้องใช้หมวกหมวก อะไรนะ
คลึงไปแล้วก็หนึ่ง สองนับไป10ลมหายใจเราสาม สี่ ห้า หก
ยินดีนะคนส่วนใหญ่เขาแบบเอาไปได้นะ
เข่าคนส่วนมากก็จะมีปัญหาเนาะแปด
ได้ อยู่ ได้อย่างนี้เลย
เก้า 10นะคะ
จะได้ซ้อมหมักจะได้ซ้อม
ทีนี้ เราก็มาเริ่มเล่นฝ่าเท้าก่อนที่เราจะนวดนะดึงเอ็นร้อยหวายมายืดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะแล้วก็ลูดเอาใจฝ่าเท้าหนึ่งนิ้วโป้งเรายาวตั้งแต่ลงมาเห็นไหมสอง สาม สี่ ห้าแล้วเสร็จแล้วนิ้วโป้งลูด ตามฝ่าเท้าเส้นหนึ่งสองสามลูดขึ้นมา จากส้นยาวไปจนถึงนิ้วเลยนะคะ ลูดขึ้นมา
แต่เป็น
สอง
เยอะไม่เป็นไรหมดเยอะ
สาม สี่ ห้านะคะ ห้าเสร็จก็ลูดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มมะเนกนะ หมุน
มี
ยาวไปเลย หนึ่งรอบนะคะลูดมามาเนกต่อไปรอบที่สองนะคะไม่ต้องรีบทำไปสบายใจเย็นๆถ้าสมมุติว่าขาลูกค้ายาวเราก็เฉียงนิดนึงนะคะ หมอบางคนก็อุ้ยแบบว่า
สบาย
อุ้ยนั่งทางขาไม่สุภาพ มันก็ต้องดูเจตนารมณ์ว่ากูทางทำไมถูกไหม <laughs> ถ้ามึงไม่ทางมึง ถ้ามานั่งนวดไม่ได้ถูกไหมหมอบางคนอุ้ยมันไม่สุภาพเลยนั้นก็แบบพยายามจัดท่าเอาแล้วมันถนัดไหม
เออ ใช่ อืม หนีบหนีบ แต่มันจะไม่ถนัด
มันไม่ถนัดแล้วเขาก็จะหมั่นไส้อีกแทนที่จะนวดสบายถูกไหมล่ะก็ดูเจตนาก็เจอบางคนบอกอุ้ยนั่งทางขาไม่สุภาพเลย นะ สามนะต่อไป เพราะว่า เราต้องเบี่ยงตัวด้านข้างด้วยแขนเราจะไปถึงนะถูกไหมล่ะ
อ่า
เพราะว่า ถ้าคนหน้าอกใหญ่บางทีจังหวะนมไปโดนตีนลูกค้า <laughs> ดูเอานะเลือกเอา
ลูกค้าถ้าเกิดเจอลูกค้าทะลึ่งมาเขี่ยอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ นะเสร็จแล้วรูดนะรูดนะรูด คิดอะไรไม่ออกนะ คิดอะไรไม่ออกก็รูดก่อนถ้าต่อไปเป็นไรวะแต่ไม่เป็นไรหรอกลูกค้าไม่รู้แต่ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าสบาย
รูดก่อน อาจารย์รูดแต่มือโป้งเราบีบไปด้วยใช่ป่ะ
นี่ ใช่เราต้องบีบรูดไปด้วยนะใช่ไหมนึกไม่ออกมาเนี่ยใช่ไหมคึงไป
อ๋อค่ะ อืม
ใช่ไหมคึงไปแตะยาหม่องไปด้วยก็ได้ถ้าเราจะนวดตรงเนี้ยคึงไปรอบตาตุ่มหนึ่ง
สอง
สองสาม สี่ ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด เก้า 10มา ตรงนี้อีกหนึ่งหมุนรอบตาตุ่มสอง สาม สี่ ห้าไม่ได้หมุนเล่นๆนะแต่ละจุดมันเป็นจุดรวมของอวัยวะ ที่สะท้อนขึ้นไปข้างบนหมดเลยนะ พอครบเสร็จปั๊บนะรูดเอาใจก่อน 2 3 4 5อ้าวทีนี้ ถ้าต่อไปเราจะเริ่มซีรีส์มังเงกนิ้วโป้งจะอยู่กลางฝ่าเท้าลูกค้านะเราใช้อย่างเงี้ย นวดยาว1 2 3 10ท่าละ10นะ4 5 6 7 8 9 10พอ10ใช้มังเงกเป็นเตารีด ค่อยๆลูดยาว1 2ให้ทั่วฝ่าเท้านะ เท้าบน3 4 5 6 7 8 9 10พอ10ขวางนะประตูลม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอ10นะด้านข้างเนี่ยนิ้วโป้งอยู่ตรงกลาง ปาดมาจากปลายเท้ามาส้น2เห็นไหม3เอียงก็ได้ เฮ้ยตัวเองชื่ออะไรนะ ตัวเองอ่ะม่วงอ่ะ
ก็สีม่วง
นี่
นี่พลิกอย่างนี้ลูกอย่างเงี้ยเลย 1 2 3 4 5 6
เอียงไปหน่อย เจ็ด
7
แปด
8 9 10 พอครบ10หงายฝ่าเท้าขึ้นมา
สิบ
เราจะคูดตรงเนินอ่ะ สวิง นิ้วโป้งอยู่ตรงนี้ตรงกลางเหมือนเดิม1 2 3 4 5 6 7 8
เก้า
9 10พอ10คูดลง
พูดลง
1 2 3 4 5 6 7 8
ข้างนี้สบาย
9 10อ่ะดึงเห็นไหมดึง 1
ข้างนี้สบาย
2 3 4 5รับรองเถอะทำไปเลยเพราะว่า รับรองว่าลูกค้าติดใช่ไหมดึงใช่ปะ แล้วเสร็จแล้วเริ่มมาซีรีส์ไม้ต่อนะคะใช้ไม้ฟูใช่ไหม เราก็จะใช้ทำตำแหน่งเดียวกับที่เราใช้มาเงกด้านข้างก่อนขูดมา นี่จับอย่างนี้ฟรีสไตล์ไปเลย1เบาๆ